สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะแนะนำผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยในการขับถ่ายได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีผลไม้อะไรบ้าง ข้อแรกนะคะก็คือมะขามค่ะ มะขามเป็นยาระบายอย่างดีเลยนะคะ กินมะขาม สองถึงสาม ฝักแล้วก็กินน้ำตาม จะทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้น และในมะขามยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยค่ะ ข้อสองคือกล้วยนะคะ กล้วยจะเป็นผลไม้ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องท้องผูก ทำให้เราขับถ่ายได้แบบกล้วยๆเลยค่ะ ข้อสามก็คือมะละกอสุกค่ะ มะละกอสุกช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น และยังบำรุงผิวพรรณของเราด้วยนะคะ ข้อสี่คือแอปเปิล แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยอาหารสูง น้ำตาลต่ำ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีทีเดียวค่ะ ข้อห้าคือสับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยสูง กินแล้วจะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย นอกจากนี้นะคะ การกินสับปะรดเนี่ยยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณค่ะ ลดริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งสดใสด้วยนะคะ ข้อหกคือส้มนะคะ ส้มนอกจากจะมีวิตามินซีสูงแล้วยังมีไฟเบอร์สูงอีกด้วย ดังนั้นการกินส้มเป็นผลนะคะ จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเราได้ดีทีเดียวเลย ข้อเจ็ดก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรนอกจากจะเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักแล้ว ยังมีเส้นใยอาหารสูงช่วยในการขับถ่ายนะคะ และยังปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ของเราด้วยค่ะ ข้อแปด แคนตาลูป แคนตาลูปเป็นผลไม้ที่มีวิตามิน บี สูง และยังมีกากใยอาหารสูงช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย และยังให้พลังงานต่ำด้วยนะคะ ข้อเก้า คือมะม่วงสุก การกินมะม่วงสุกจะทำให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมะม่วงสุกก็มีน้ำตาลสูง ดังนั้นก็ไม่ควรที่จะรับประทานมากจนเกินไปค่ะ ที่กล่าวมานั้นนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูง ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีทีเดียวเลย ถ้าหากท่านผู้ชมกำลังมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ ลองหาผลไม้เหล่านี้มากินดูค่ะ รับรองได้ว่าการขับถ่ายจะดีขึ้นและเป็นผลดีต่อสุขภาพของเราด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สวัสดีค่ะ